คางคาง
เออ โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเต๊จ๋าเต๊จ๋าโอ้ย ไป ไป ไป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 
เฮ้เฮ้เฮ้จังสันวังหุนละฮุก
เฮ้ยเมื่อกี้คางชื่อใครวะพี่
ชื่อชื่อเตะชื่อเตะ
ฮะ
มันหลุดมันหลุดมันหลุด
ไม่ได้ยิน
ขอฟังใหม่ ขอฟังใหม่ได้ไหมขอฟังใหม่ได้ไหม
โอ้ยกูเมื่อย
เอาฟังใหม่ฟังใหม่สิ
ขอฟังใหม่ ขอฟังใหม่
เตะเอ้ยเตะจ๋าเตะจ๋าไป โอ๊ยไป ไปเบาๆเหรอเฮ้ย
เดี๋ยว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 
ไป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 เออเออเออ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่พี่
พอก่อน
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้คางคางชื่อใครกันแน่
เออ เออ
พอก่อน
เมื่อกี้คางชื่อใครอ่ะ
ชื่อเตะ
ไม่ผมบอกให้คางชื่อเต้นะทำไมไม่แปลเลยปอปลาปอปลา
เอ้าเตะพี่ขางชื่อเตะนะ
เอาใหม่สิ
เตะจ๋าเตะจ๋าโอ๊ยไป ไป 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 ไป
เฮ้ย ถ้าปลายแรงขนาดนี้กูบอกเลยมดลูกฉีกว่ะ
หนามันเหลืองไว้แล้วพอแล้ว
โอ้
อ่ะทำไมพี่ปายไม่ขึ้นมา พี่ปาย
นู่นนู่นนู่น
เฮ้ย เอาหวอมาแล้วเหรอ
ให้มันค้างสิให้มันค้างสิ
คลางคลางคลาง
กูลงอ่ะ
ค้างมาค้างมา
ขึ้นมา
ค้างมา
คลางไงคลาง
กูลงเองค้างมา
เอาไปไหน จะจบแล้วนี่จะจบแล้ว
เอาคาง
ค้างอะไรวะ
คางไง
มึงค้างมาสิ
ไม่ค้าง
เนี่ย ก็เวลากูไม่ยืนอยู่ด้วยมึงก็ไม่กล้าค้างอ่ะ
มึงก็ค้างไปสิ
เอามึงค้างเร็ว
เอ้า
เอากูยืนอยู่เป็นเพื่อนก็ได้เพื่อนมา เอามึงค้างมึงค้างก่อนเนาะค้างก่อน
เอาคางคางคาง
โอ๊ย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเออเออไอ
พอก่อนพอก่อน
อีภรรยาไม่รักดิ
เฮ้ยจะว่าไง
มึงเป็นเมียเขาให้มึงค้างอย่างนี้เหรอ
ไหนไปเอาเมียตัวจริงมาสิ มาเนี่ยไปแสดงความรักที่ให้เห็นกันหน่อยสิ วันนี้ที่แสดงความรักต่อกันนะตั้งแต่กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว ไปไหนดูสิ
ไม่หรอกให้พี่สองคน ให้พี่สองคน เดี๋ยว กูเคยบอกแล้วนะ ถ้ากูชอบผู้ชายขึ้นมาใครรับผิดชอบ
เต๊ะอย่าพูดอะไรออกมานะ คนเยอะ
ในจังหวะนั้นเองนุกธนดลก็ได้เอาหน้าไปใกล้เตตะกุลตอไกลเข้าไปอีก ไกลเข้าไปอีก เตตะกุลตอเลี้ยวไปทางขวาไปมองนุกธนดลเหตุการณ์ที่ไม่ความคาดฝันก็เกิดขึ้นฮะ
เดี๋ยวนะ มึงไปเถอะไป
อ่ะ ถึงเวลาของเขาแล้ว
โอเค
ถึงเวลาของพี่สองคนแล้ว
โอเค
เหลือเวลาอีกแค่สิบนาทีนะร้องอีกคนละเพลงพอนะเนี่ยลมมันลงจะลงแล้วอีกคนละเพลงพอ
ปาด
สิบนาทีตาวาดกูจบมาบุนี่
ใช่
เบิดเพลงอ่ะ
อ่ะแล้วเราแล้วเรากลับดีกว่า
อย่าว่ารู้อย่าว่ารู้พ่อแล้วอย่าว่ารู้อย่าว่ารู้ โอเคโอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอ็งกล้าทำมังคาเปล่าวะ
มานี่มานี่
เอ็งเอ็งกล้าทำมังคาเปล่าวะ
อะไร
มึงก็รู้ว่าเราเป็นเพื่อนกัน มึงจะให้น้องมันหยามกูได้ยังไงวะ
มันทำอะไรไม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มึงทำใหม่สิมึงทำใหม่สิ
เอ็งเอ็งกล้าเหรอ
มึงคิดว่ากูไม่กล้าเหรอ
เอ็งไม่กล้าเหรอ เดี๋ยวฆ่าเอง ไม่ได้ ทัวร์ลงแน่นอน ทัวร์ลงแน่ไม่ได้ อ่ะ
เวลาเวลา
เอาเวลาเอันนะครับผมก็วันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ในที่นี้แล้วก็ทางบ้านนะครับคอนเสิร์ตวันนี้จบแค่นี้นะครับผม
ไม่ ส่งต่อให้เขาสิ
อ๋อส่งต่อให้กับพี่นุกพี่ปายสำหรับเต๊ะคะแนนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
เอาประมือให้กับเดดูตอนและกระแดรัชนันด้วยครับผม กูก็เลยเดี๋ยวลงไปเปิดตัวใหม่เฮ้ย